ทะแดนวันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่เดินเดี่ยวนะคะ ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนนะคะมาคนเดียววันนี้มาอัดเสียงนะคะ กับพี่ยีนกับพี่วสุนะคะน่าจะยังไม่มีใครมาแน่เลยตอนนี้อยู่ห้องอัดศิลาแรงแล้วนะคะ ทาแดน แอบเห็นข้างในคุณศิลาแรงน่าจะมาแล้วล่ะค่ะ สักครู่นะคะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
สามีที่เสือบ
โอ้ ว้าว
กำลังหาบีดมันอยู่
เออกำลังหาบีดอยู่ วันนี้เรามีนัดกันนะคะสามพี่น้องยีนนิยมนะคะแล้วก็ตั๊กแตนชลดาพร้อมกับวสุห้าวหาญ
บีดมันยังไม่ลง มายังอ๋อถูก
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
โอเคในส่วนของวันนี้เนี่ยอัดประมาณสามเพลงนะคะก็จะมีเพลงที่ พี่ยีนนิยมกับ พี่วสุห้าวหาญเนี่ยเขาร้องฟีดกันสองคน ชื่อเพลงอะไรรู้ไหมทุกคน
แอร์กี่
อีแก่ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะพาทุกคนดูบรรยากาศนะคะวันนี้ที่เราอยู่ด้วยกันนะคะสามสี่พี่น้องฝากทุกคนติดตามด้วย
จะพาหมอลำไปแดนได้หน่อย
หืม
จะพาหมอลำไปแดนได้หน่อย
เออพาหมอลำไปแดนซ์หน่อย
เนี่ย
เออทุกคน
มันบีดแบบ
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้กับตั๊กแตนชลดายีนนิยมแล้วก็วสุห้าวหาญด้วยนะคะกด subscribe กับพวกเราด้วยนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ได้ยิน ฮัลโหลฮัลโหล ได้เหรอ พี่ยินไม่ได้ยินพี่ยินไม่ได้ยินหนูใช่ไหม เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอนุสรณ์สถานนะคะ อาจารย์วสุห้าวหาญเป็นคนเขียนเพลงนี้นะคะเรียบเรียงดนตรีโดย คุณยีนนิยมนี่แหละ ข้างถนนที่ฉันเคยมีเธออยู่ ด้วยกัน ไม่มีเธออีกแล้ว สูงค่ะ ไม่มีเธอเหมือนวันเก่า มีเพียงฉันกับความเหงา ถุงพลาสติก ปลิวมา โดนขาปลุกฉันตื่น รู้ จากนี้ฉันจะต้องเข้มแข็งเพื่อจะหยัดยืน กับความรัก ใช่มันสูงมากเลยค่ะ ผีเสื้อฟ้า ดีนะคะ นี่ร้านเขาก็มีซื้อมีเสียงเลยเด้อร้อยแปดแดดเดียวนี่เห็นป่ะนี่
เนี่ย
เหรอ
นี่หนูก็ซื้อของดีๆมาให้อาจารย์กินไง
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ มันมันจะเป็น
ปลา
มันอยู่ไกล
เออใช่
ปลาแดดเดียว
บ่ล่ะตัว
ใช่เป็นเป็นแบบอารมณ์แบบว่า
เมนูสุขภาพ
yes
เอาเออไอเออนั่น
บิ๊กไปซื้อน้ำมาหน่อย
เราลืมไปแล้วเหรอไอไอที่เราจะทำอะไร บริษัท เอส ทู เจ อะไรของเรานะเมื่อไหร่
ไม่ลืมจะลืมได้ไง
เมื่อไหร่จะเอาเอาตังค์มารวมกันเมื่อไหร่
เอาตังค์มาเลยเอาตังค์เงินสดมาเลย
เหรอ
พร้อมใช่ไหม
เอามาเลย
ไอที่ไอที่ตรงไลน์ไปบอกกันใช่ไหม
เอามาเลย ใช่ใช่เอามาคนละแสนมา
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็ได้เอาเครื่องหนูก็ได้
อืม ได้
ได้
พี่ลองถ่ายเป็นแบบไอ้นี่มั้งไหมภาพยนตร์โหมดภาพยนตร์
ซื้อโค้กก่อนไหม ไม่สั่งโค้กมาด้วยมั้ย
เออหนูก็ลืมเลยพี่บิ๊กให้พี่บิ๊กไปซื้อได้ไหม เอาที่
เอ๊ะมันอยู่ข้างไหนวะเราก็ลืม ฝั่งนี้แหละถูกแล้ว
บิ๊กจะซื้อดีกว่า
อย่างนี้แหละถูกแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ถ้างั้นก็เปิดเดี๋ยวนะเปิดนี่อยู่นี่
เจ๊ ยันบิ๊ก น้อง ว่ามันขายถั่วอยู่แล้วยำเดือนเอง
เปิดแล้ว มันต้องตั้งให้มันตรงก่อน
อ่าได้เลยได้
อ่าได้
วันนี้วันนี้เราอัดกี่เพลงเนี่ยตรง
สาม
สามฮะ
สาม
พี่จะเอากล้องหน้าหรือกล้องหลัง
ได้หมด มันน่าจะกล้องหน้าอย่างเดียวนะดูแล้ว
ได้หน้าหลังก็ได้ได้หมด
อันนั้นมันอะไร
เนี่ย
อัดเหรอ
ได้หมดเลย
อืม
เวลาบ่ายสี่โมงเย็นสามสิบเอ็ดนาทีวันที่สิบสี่
โอ้ยรบกวนน้องอีกแล้วล่ะมาอาจารย์แกเองไหม
นั่นเลย
เอา
โค้กน้ำแข็ง
โค้งแข็ง
มันเผื่อหนูด้วยนะ
ฮะ
ให้ตังค์ไปร้อยเดียวนึง เอาอีกหนูกินน้ำ
เอา โค้กมันสามสิบบาทนึง
เออหนูกินน้ำน้ำแข็งน้ำ
ก็นี่เลยเอามาอะไรสองขวดสามขวด
หนู หนู อืม
น้ำแข็งสั่งแล้วน้ำแข็งโค้กสั่งแล้ว
โอเค
ขวดใหญ่
ขวดใหญ่เลยอ่า
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บไปเลยไอ้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู
เดี๋ยวผมจะเอาเป็นแบบคนละแก้ว
ไอ้ไปเลยเดี๋ยวหนูแกะเอง ไอ้ไปเลย ไปเลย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  จริงๆต้องขั้นด้วยพี่สองคนก่อน
ได้
นี่
อีแก่ก่อน
ไม่มีปัญหา
ขั้นขั้นเพลงหนึ่งแล้วก็
อืม
แล้วก็ถึงจะเป็นหนูอีก
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยแมงวันเข้าไปอยู่ไงได้ไง
ไหน
นี่ไง นี่
ไอ้มันเข้าไปนี่ไงนี่ไงช่องนี้ไง มันตามอาจารย์มาจาก
เนอะ
สัตว์เบิร์
เฮ้ยอุ้ยมันไม่บินเลยเว้ยเฮ้ยออกไปไหม เฮ้ยออกแล้วเฮ้ย ที่อะไร นี่ นี่ทีมงานหายหมดแล้วเงียบๆเงาๆ
น้องๆไม่มาเหงากันแล้ว
จริงๆอย่างนี้ดีแล้วค่ะเพราะว่า เราต้องฝึก ถ้า
เนาะดูแลตัวเอง
จริงจริงใช่ถ้าไม่นั้นอ่ะ
เห็นด้วยนะ
เราก็จะเคยตัวกัน
ใช่
แล้วเราออกภาคสน
ทำอะไรกันเองก็ได้
ใช่ค่ะเนี่ยอันนี้คือความตั้งใจของหนูเลย
อะไรนะ
โอ้ ข้าว ลืมข้าวมันลืมของหนูหรือเปล่า ข้าวให้มาไม่ครบหรอ
ฮะไม่ครบ กินเลยหนูกินเลยข้าว
ไม่ไม่ไม่มีมีครบอยู่
พี่ไม่กิน
มีมีมีสั่งมาให้แล้ว
เอาเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอาเลย
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เอาเลย
ทยอยกิน
มีแล้วต้องกิน หนูอุตส่าห์สั่งของดีๆแพงๆมาให้กิน
นี่เด้นี่ไปกินปลานี่เด้
อันนี้หนวดปลาหมึก
จะได้ฉลาด เมียจะได้แบบตามไม่ทัน
โอ้
<laughs>
โอ้หนวดปลาหมึกหนูว่ามันอร่อยหนูก็เลยสั่งมาเยอะค่ะ
อ๋อนี่กินเบิดบ่ล่ะ
เบิร์ดค่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยเปิด
อันนี้คือน้ำซุปเขาให้แค่นี้ใช่ไหม
นี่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 สามอันเนี่ย
อ๋อ
ชุบ
เทใส่รวมกันไหมดีไหม
ได้ได้เลย ดีค่ะ นี่ตระกูลปลาตระกูล
มันจะมีวันหยุดอีกเลยนี่ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหยุด
เอ่อ ตระกูลแห้ง
เป็นอะไร
ยาวอีก
ๆว่างเหรอ
เอ้า
ใช่มันหยุดยาวเลยนะ
มันเป็นอย่างไร
อ๋อสามสิบ สามสิบ
เอาเป็นวันอะไรทำไมเขาหยุดยาว
เขียนว่าวันอะไรของในหลวงสักอย่าง ยี่สิบเจ็ดเนี่ยหยุดราชการหยุด
โอ้ดี
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อุ้ยดีเลยพี่เหมียวหยุดด้วยใช่ปะ
หยุดหยุด
แรม
แม่เหมียวเนี่ยเตรียมแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
ชวนยิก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 แล้ว
ไปไหนหรอนะชวนไปไหน
นางชวนไปอุบล
ว้าย
แต่พี่ขี้เกียจไป
คือจะไปเที่ยวหรือจะไปอะไรอุบลอ่ะ
จะจะไปหาแม่แม่เขาก็กลับก็สิไปอีกล่ะ
อ๋อ
โอ้ยแล้วก็ว่าโอ้ย
ก็สิคิดฮอดแม่เขาเนาะ
แม่แม่แม่ขับรถเดี๋ยว
บินไปเลยถ้าไปอุบล แต่บินไปกับยากรถอีกละ
ง่าย แต่อยู่หันก็มีนะ พอได้ใส่อยู่ขั้น ไอ้บ้าหน่อย
นี่
เอาปิ๊ก
สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปิ๊กขจรอะไรนะ
มากินข้าว
ปิ๊ก
ขจรอะไร
ภัคพล
พักพักพลขจร
กรกรกนก
ก่อนขจรหนูเรียกขจร
ครับ
พี่ปิ๊กพักพลกรกนก
ปิ๊ก
กลับมามาเสาร์
บอกเป็นไง
ไทยเอ็มวี
ป้าพระเอกเอ็มวีตัวนี้
บ่เพิ่นไทย
เอ็มวีเพลงยังคะอาจารย์
เฮ้ยจัดพดบ่
โคตรตัวน้ำมันครับ
อ๋อพดก็พี่นี่กันบ่
อืม
ครับ
มาปิ๊กมา
เพราะพี่นิกพี่นิกยังมาถ่ายครับยังบ่ได้มาลองเลยเดี๋ยวต้อง ถ่ายอีกทีนึง
มาเด้อมาเด้อ
ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
เจ๊ยะค่ะเจ๊ยะ เจ๊ยะเจ๊ยะสร้อยเจ๊ยะแหวงเจ๊ยะนาเลยค่ะ อุ้ยน้ำซุปอร่อยจัง
มันคืออย่าง
น้ำซุปอร่อยมาก
คืออย่าง
น้ำซุปซื่อๆนี่ไหม คืออาหารที่เป็นแบบแห้งๆทอดๆแดดเดียวตระกูลแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ย กินแบบแห้งๆบ้าง เบื่อ เบื่ออาหาร มือมือใดกับมิแต่ส้มตำเฮา เปลี่ยนแน่ก็เลยดอก อืม อืมอร่อยเลย
อืมเออ
เดือดตก น้ำจิ้ม เสียงเอาผู้ใดจามที่มีแห้งค่ะ
นะ ต่อไปเราปล่อยเพลงอะไรเนี่ย จุกกระดุยบ่
มี ต่อไปเพลงไอ้นี่ก่อนอาจารย์
จนลืมไปแล้วจุกกระดุยอะไรยังไม่ปล่อยที
ไหนอย่าอย่าลืมอย่าอย่าเพิ่งลืม สิลืมได้จังไดค่ะ
ไอ้วิดีโอที่อัดไว้ก็ไม่ได้โพสต์โพสต์ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันยังเพลงไม่ออก
แต่เย็นหนูเมมยังไม่เต็มหรอกอาจารย์อะ
นะนี่ไปไปซื้อไอคาวมาแล้วซื้อไอคาวมาแล้วมันจากที่มันใช้พื้นที่ไปเก้าสิบมันตอนนี้มันมันดูดไปมันเหลือเกือบห้าสิบแล้ว
เมมตั้งหนึ่งเทเลไบต์
ไม่ใช่มันมันมันกวาดออกไปให้ พื้นที่มันใช้ไปแค่ห้าสิบแล้ว
อืม
ซื้อเก้าสิบเก้าบาท
น้ำปลา เอ้าพี่ยีนไปไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้มันอย่าง ไม่คืออะไร
อันนี้น้ำซุปซื่อๆค่ะ แต่อันนี้เป็นท้องปลาแซลมอน
อืม
ท้องปลาแซลมอนแดดเดียวทอด แล้วก็หมึกไข่หมึกไข่แดดเดียว
อ๋อ
แล้วก็มีไข่ไข่หมึกทอดกระเทียม แล้วก็มี
เข่าอยู่
หัวปลาหมึกทอดแล้วก็มีปลาอินทรีด้วยนะ
เอาไปอีกนะเข่าตรง
ก็ได้กินดีแล้วว่ามันเนี่ย
เข่าขึ้นหลายเนี่ย
อืม
เอาออกกินก่อนจะกินมันหมดนี่
อ๋อได้ได้อาจารย์จะใส่จานเลย
มันจะเป็นเงียนกิน
บิ๊กบิ๊กมาปลาหมึกบิ๊ก
ก็ได้ค่ะ
มันจะเป็นเงียนกิน ฮะ
ผม ไว้ก๋วยเตี๋ยวพี่แล้ว
เอาน้องปิ๊กมา
เรียบร้อยแล้วครับผม
กินข้าวน้ำกันบ่ค่ะ
มาเด้อเขาเด้อ
ไปแล้วครับขอบคุณครับเดี๋ยวไป แลนต่อ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ้าวไม่ใช่
ออกกำลังดีมาก
นะวิ่งตอนเนี้ยนะ
นี่
เพื่อเข้ากันหลายเนาะ
ท้องปลาแซลมอนค่ะแซลมอน
กินปลาจะได้ฉลาดกว่าแม่บ้าน
เอ๊ะมันมีอีหยังฝังใจอยู่บ่
แม่บ้านตามทันเพื่อน
สองสามหมื่นเนี่ย แสดงเมื่อวานเพิ่งโดนอะไรมาหมาดๆหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
เขาตามทันอะดีแล้ว
ไม่มีเรื่องมานี่หลายปีแล้ว
อืม
ไม่อยากจะมี
เนาะ อืม
เออแซ่บ
อ่าของไอ้
คือจะแซ่บ อันนี้น้ำจิ้มยังไงนี่อ่ะ
มีสี่อย่างค่ะอาจารย์ จิ้มเลย
มันจังได
ปลาแซลมอน
นี่ในฝั่งนี้ก็มี
ท้องปลาใช่ไหม พุงท้องปลา
อันนี้ไม่ยังนะลง
ท้องปลาอันนี้น้ำซุปเฉยๆอันนี้ปลาสลิดไข่
อันนี้จิ้มอะไรบ้างเนี่ยมันคือหลาย
เอาซุปไปเถอะ
แมน
อันนี้อะไร
มันก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบแบบไหนอะค่ะ
ร้านนี้ยังซื้อร้าน
น้ำน้ำซุปแซ่บแซ่บค่ะ
เหรอ
อืม
ร้านนี้ยังซื้อร้าน
ร้อยแปดแดดเดียว
ดูได้เนี่ย
นี่ญี่ปุ่นบอลน่ะ
ว้า
อืมแซ่บก็
น้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
แซ่บแซ่บ
เออขนาดน้ำซุปซื้อกับแซ่บ
ก็สมควร กับราคา น้ำจิ้มยังไงเนี่ยน้ำจิ้มนี่คืออะไรกินกับอะไร
sorry
หนูว่า
หรือแล้วแต่
แล้วแต่ หนูว่าน้ำจิ้มหวานน่าจะไอ้นี่นะอินทรีนะ
อืม
มันจะเผ็ดเผ็ดอันนี้น้ำพริกน้ำปลา
ของปลาแซลมอนก็จะ มันเยอะหน่อย
อืม
แต่เป็นมันปลา
หนูชอบมาก ท้องปลาเซล
อืม สรุปไอ้ตัวราคาน่ะยังไงจะได้แจ้งเขา
การต้องถามไม่หวาน หนูไม่รู้อ่ะ มาขายแต่ละจังหวัดไม่เท่ากัน
อุทัยอุทัย ไม่อุทัยนะ
ไม่ได้ขายงานเองไม่รู้เลย
เอ้ยหวานมันยังไม่ไม่ตอบราคามาเลยเออต้องแต่คุณจ้างคนใหม่แล้วมั้งเนี่ย ไอ้น้องที่ขอนแก่นน้ำพองอะ เขาจะจัดงานไม่รู้อยู่ตรง ตรงน้ำพองอ่ะสะพานน้ำพองอ่ะ
อืม
เขาถามราคาตรงเดียวมาตรงวงตรงอ่ะ
อืม
ไอ้แต่หวานหวาน
ให้เบอร์ให้ให้เบอร์ไปไปโลด
หวานมันบอกว่าเดี๋ยวหนูอ่า list ราคาเป็นเขียนเป็นเซตมาให้จานเลยนะมันยังไม่เห็นส่งมาเลย
อืม
มันลืมเปล่า
เออมันลืม
ให้สบาย
เดี๋ยวมันลืมนานแล้วนะนานแล้วก่อนมันสบาย แต่มันนึกได้มันส่งมาแล้วแต่ไม่รู้เขาไปจ้างคนใหม่หรือยัง
ฟิลกับแก้มอะ
อืมอืมเนี่ย
อืม ถ่ายละครคิว ยังไงบ้างถึง
ใกล้แล้ว ได้ครึ่งหนึ่งละ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง กำลังจะต่อเรื่องที่สองอะ ละคร on air สิงหาเนี่ยวันที่สิบห้า
อืม มันชุบแป้งคือญี่ปุ่น เนาะ
ครับ มันคล้ายๆอยู่ร้านเส้นร้านอย่างไร
แป้งบอ อืม
แต่มันต้องจิ้มไปอย่างนั้นที่มันเป็น
ก็อยู่
ครับต้องอยู่ครับอย่างนี้ที่มันเป็น
มันมันมีร้านให้เส้นน้ำติค่ะ
วาซาบิ สามเซน
ร้านเส้น
อ๋อ
ชื่อร้านญี่ปุ่นนะนะ
นึกว่าให้เส้น
ว้า
ก็ดี
อืมที่ไหนไปอะ
เป็นได้แล้ว